สบายดีป้าลุง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบกับช่องน้องพาโชคอีกแล้วป้าลุง มื้อนี้แม่ตาเข้าครัว เมนูหยังมื้อนี้ คือมียานาง
สบายดีพี่น้อง เมนูแกงเห็ดเข็ม
เห็ดเข็มติ เอิ้นเห็ดเข็มบ่
แม่น เห็ดเข็มดอกใหญ่
เมนูแกงเห็ด มันแม่นเห็ดเข็มอยู่น่
ะ ก็แม่น
เห็ดเข็มมันก็ดอกน้อยตั๊ว มันคือดอกใหญ่
อ้าว เห็ดเข็มดอกใหญ่
บ่
แบบดอกใหญ่ ดอกน้อยบ่ มันสิคาคอ เอาดอกใหญ่
มันคาแข้ว ตำยานาง ตำข้าวเบือ
นี่ข้าวเบือไปจักหน่อยเอาไว้ เอาไว้ก่อน ใส่ข้าวเบือยานางหน่อยหนึ่ง แกะกระดูกมันเอาออกมาอุ่นเด้
อ ปลาแดกเลย ข้าวเบือลงนำหลังบ่
เบือลงนำหลัง
ทำไมข้าวเบือมันยังเป็นใบอยู่อย่างนั้นวะ แกงเห็ด ลงผัก ตู้อ่อนกับผักอีตู่
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ไปในเมืองกะจักสิซื้อหยัง มันหยังกะแพงแพง ถามมันหยังกะแพงกะดอก ดอกกระเจียวมัดละ 10,000 สวก 10 ดอก อดกิน แพงโพด อดบ่แล้วแลงแล้วง่ายแน่ กะซื้อกะ เรียบร้อยแล้ว มาเด้อพี่น้อง อันนี้ต้มกระดูก แกงกระดูก อันนี้หมกหน่อไม้ แกงเห็ด มาเด้อ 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 อาหารแลงเฮาพี่น้อง ส่ำนี้ได้พี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เบิดสุผู้สุคนเด้อ กินเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ อีต้มไข่อยู่พี้ เอาอันนั้นบ่ รถปลาเผาออกเลยเด้อ น้ำตาล น้ำตาลกระปุกก็ได้
มานี่พี่น้อง
โอ้ย น้ำวัดน้ำไอเลย สบายดี
เอาไปคั่วหัวใส่นะพี่น้อง
เอานี่ไปกินบ่
ห้องเขาไปยังไม่เห็นนะ
ฮะ
ก็ห้องเขาไปยังไม่เห็น
ฮะ ว่าเป็นไงก็ว่าช่วย3 โมง
เขาเมื่อก็ตั้งขาให้เพิ่น
กินอยู่ไหนลูก
ยังเพิ่น
ได้ติดตามค่ะ
โศกหยับไปให้หนังนะมึง
เนี่ยบรรลุงเต้บ่
สบายดีปะลุงนะลูกอย่ามาพี่อย่ามาทางแม่พี่มา บายดีปะลุง
เรียกปะลูก
อัดก่อนอัดก่อน
ว่าอากาศ
อัดบ่ถึงกะ อัดบ่ถึงขา
ตูด ตูด หยิบเข้าเอามาให้นะ
เอามาเขา บายดีปะลุงนะ
เนาะ
อ่า
กินข้าวน้ำโชคคนขี้ไล่เด้อ
ได้บ่
โชคที่ไรบ่
อืม
คนงาม
งามบ่ หึ
สุขดี
อุ้ยดีพี่จ้าฟังความ
<laughs> ได้ยินแต่น้ำ
ผมนี่แห่นะ เนาะ
โชคบ่ฟังความ โชคบ่ดี
นี่มันจัดมาก อ้อยป้าโชคไปบุญ เอาโชคมานำหน่อย
ไปเนาะ
เรื่องงานของคุณทำไปทำไปไป
ไป
ไปครับ
ไก่ เจ็บใจเลย
ไปทางอื่นยังเก็บพอ
เอาเลย เอาแล้วแล้วก็ได้
เราไปส่งให้ เอาใจมาเป็น
ดูได้บ่
รถเขาอยู่ท่าตัวนี้บ่จังไปขวางนี่
ครับ
ท่าอะไร รถไม้
เราน้
รถบ่ได้ไปมันยังไม่อยู่
นั่นนะ นั่งอยู่พุ่น มันก็อื่นไปแต่เช้าแล้วก็ไปถาม นอนอยู่เฮือนเจ้าของรถเขาอย่างนั้น
เพื่อนหมู
ยิงตามบ่
หมูแล้วแหละหมู
ยิงตามบ่รถเขามาเอาอะไร
ไม่น้ำลูกไม่น้ำ
หวานลงถามน้อง
ไม่ลองกินขนมไอ้ เอาน้ำมากิน เอาน้ำมากินเลย
ยังกินมีก็กินแต่น้ำมัน ท้องสิแตกเลย มันไม่ได้บุญมันนี่
มันนี่
มันนี่บ่
ส่วนขอไปบอกว่าโอ้ ส่วนคนพิษแล้ว
ไปโน่นมันเห็นพี่น้อง
เห็ดเค็มมันคือดอกไม้
โอ้แบบดอกไม้ ดอกไม้ดอกไม้
ละละโจะมันจะยังไง
มันใหญ่เลย
ราคามันก็คือ
ตัวใหญ่ก็มีเลยตัวน้อยก็มีตัวโอ้ โอ้ no
เออมันถือเป็นอย่างเอามา
ตัวน้อยกับตัวใหญ่
ฮะ
เขาห้าง
เล็กกินอีกบ่
เอาทุ่งเขา เอาทุ่งเขา
ก็ยังไข่ต้มใหม่
อันนี้แล้ว
ไข่ไม้ไข่ต้มน้ำข้าวต้มใช่ไหม
กินไปเลย
ฮะ
เอากินไป เออ ว่าจะเปิดของมา บอก
ต้องมาลองชิม
ฮะเป็นยังไงครับ
บุญหมูมีแท้
อืมแล้ว
จบขนาด
มาสิแกะให้
หมอแกะเอง
ไปแกะเป็นแล้ว แกะ
บ่พอแกะ
บอกแกะมัน เล็บจริง
ไม่ได้ใส่เสื้อน้ำเย็นเนี่ยมันติด
เอาก็เอามาหนวดมาก็ เอาไปเลยนะ 400 ไปแล้ว หุ่นนั่นเนาะ เอาไป400 ตัวนั้นก็ 350 360เหมือนกันเนาะ
ยัง
แล้วตัวฝุ่นมันจังบ่เปลือง มันจะเม็ดเม็ดใหญ่
เบิดไวเนาะ
เบิดไว
ลงไปหัวหมูหัวเมียเอาได้
มันหอมมันหอม
แม่จะเห็นบ่ผ้าเรือนน่ะ ผ้าเรือน
เอาเหลือมันไหน
เมื่อกี้เราเคยเห็นนะผ้าเหลือง
มันเหลือมทางไรลูก
ผ้าเหลืองข้างหลัง
แม่นบ่
มันบังก็อืม
ข่อยว่าบ่แม่นดอก
คอยว่าแม่นะ
ถ้าเหนือถ้าเจ้าเฉืองมันบ่จ้า อ้าว
ตางาม
ไป
ตาสวยแน่จับแนวได้น่ะ
ไข่คือคำเขาเลยเอ้ยอิ่มบ่บาด หน่อไม้มันบ่อึดมันอึดแล้วก็บ่กิน มันบ่อึดแล้วก็โอ้ย
เอาลูกอ่ะ น้ำมันก่อน
นี่เอาไว้
มากินข้าวก่อนได้ไหม
อิ่มแล้ว
แม่โป้งว่ามีไม้ขายบ่ได้
มันบ่ได้หดมัน
หึ
มันบ่ออกขึ้นบ่ได้หดมันบ่ได้
เขามีก็หาเรือ2 โล
อ่ะอ่ะอ่ะ เอา
ไปเนี่ย
คือความเหลือหวาน เอามาเอา ดูน้ำเราหาเป็นเขาบอก
ไป
เบิ่งมันก็ออกแล้ว กินไหม
ขายโลนึง
เอาสิ
โล50,000
เอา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 
เงินจะก็หาเบิ่ง
เอ้าบ่กินบ่ ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องพาโชคเด้อพี่น้องสบายดี